เปิดฟ้าสวรรค์สำหรับอนุชนคนรุ่นใหม่ ให้ข้อคิดฝ่ายวิญญาณคนรุ่นใหม่ทุกวัน วันจันทร์ที่ สิบสี่ กรกฎาคม สองพันยี่สิบห้า หัวข้อ ความบริสุทธิ์ ข้อพระคำหลัก มัทธิว บทที่ห้าข้อที่แปด แปด คนที่มีใจบริสุทธิ์ ก็เป็นสุข เพราะว่าเขาทั้งหลายจะได้เห็นพระเจ้า อ่านพระคัมภีร์ สดุดี บทที่หนึ่งร้อยสิบเอ็ดข้อที่สิบ สิบ ความยำเกรงพระยาเวห์เป็นที่เริ่มต้นของสติปัญญา บรรดาผู้ที่ปฏิบัติตามก็ได้ความเข้าใจดี การสรรเสริญพระองค์ดำรงอยู่เป็นนิจ เนื้อหา เมื่อดิฉันยังเด็ก มีบางสิ่งที่เราไม่พยายามทำ เพราะเราคิดว่าไม่เหมาะสม ปัจจุบัน เป็นเรื่องน่าเศร้าที่ คริสเตียน บางคนประพฤติผิดและหาเหตุผลมาอ้างในพระคัมภีร์ โดยกล่าวว่า พระวิญญาณของพระเจ้าอยู่ที่ไหน เสรีภาพอยู่ที่นั่น พระวิญญาณบริสุทธิ์ไม่ได้อนุญาตให้ใครทำบาป แต่พระองค์ประทานพระคุณให้เพื่อนมนุษย์ยืนหยัดมั่นคงในความชอบธรรม เพื่อเขาหรือเธอจะไม่ทำบาป ในฐานะแม่ ดิฉันมักจะตั้งคำถามกับอนุชนเมื่อเห็นพวกเขามีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับเพศตรงข้ามในโบสถ์หรือในละแวกบ้าน บางคนมักจะบอกดิฉันว่า เราแค่มาพักผ่อน ไม่ได้มีอะไรจริงจังกัน อย่างไรก็ตาม พวกเขามักจะไปเยี่ยมเยียน พูดคุยกันอย่างเปิดเผยทางออนไลน์ และแลกเปลี่ยนคำชมเชยที่ไม่บริสุทธิ์กับคนต่างเพศอยู่เป็นประจำ ในโยรูบาแลนด์ ผู้อาวุโสมักจะบอกว่าไม่ควรดมสิ่งที่เขาหรือเธอไม่ได้ตั้งใจจะกิน ในกรณีนี้ หากวัยรุ่นอ้างว่าไม่ได้ทำกิจกรรมที่ผิดศีลธรรมกับคนต่างเพศ แต่พวกเขากลับไม่รักษาขอบเขตที่เหมาะสมในการปฏิสัมพันธ์กับพวกเขา ในที่สุดพวกเขาก็จะทำกิจกรรมที่ผิดศีลธรรมดังกล่าวและต้องเผชิญผลที่เลวร้าย ประเด็นสำคัญ รักษาขอบเขตที่เหมาะสมกับเพศตรงข้าม เพื่อรักษาความบริสุทธิ์ของตนเอง